ขอต้อนรับทุกท่านสู่กศน.ตำบลบ้านนา ตำบลบ้านนาเดิมขึ้นอยู่กับอำเภอบ้านนาสาร เมื่อมีการตั้งเป็นกิ่งอำเภอบ้านนาเดิม เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2519 จึงมาอยู่ในเขตปกครองของอำเภอบ้านนาเดิมจนถึงปัจจุบัน ตำบลบ้านนาเป็นตำบลหนึ่งในสี่ตำบลของอำเภอบ้านนาเดิม มีเนื้อที่โดยประมาณ 67 ตารางกิโลเมตร หรือ 41,875 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร 37,636 ไร่ มีจำนวนประชากรประมาณ 6,791 คน และจำนวนหลังคาเรือน 1,721 หลังคาเรือน ตำบลบ้านนามีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ไม่มีภูเขา สภาพดินร่วนปนทรายและดินเหนียว เหมาะสำหรับการทำสวนยางพารา สวนผลไม้ และการเลี้ยงสัตว์ ตำบลบ้านนามีจำนวนทั้งหมด 10 หมู่บ้าน กศน.ตำบลบ้านนาตั้งอยู่ที่ศาลาบ้านน้ำเกลี้ยง หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านนา อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการจัดการศึกษานอกระบบ และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนและเยาวชนตำบลบ้านนา ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอภิญญา อาวุธ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านนาเดิม และคณะกรรมการสถานศึกษากศน.ตำบลบ้านนา กศน.ตำบล 5D พรีเมียม กศน.ตำบลบ้านนา ครูผู้รับผิดชอบตำบล นางสาวชนกนันท์ แสงทอง ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ มีนักศึกษาที่อยู่ในความรับผิดชอบ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 60 คน โดยเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด โดยในภาคเรียนที่ผ่านมา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีนักศึกษาเข้าสอบจำนวน 45 คน จากจำนวนนักศึกษาทั้งหมด 59 คน คิดเป็นร้อยละ 8.27 ในการดำเนินงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ได้มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลเพื่อเป็นการบริหารจัดการ DMIS เป็นรายไตรมาสทุกปีงบประมาณ เมื่อดำเนินการจัดกิจกรรมเสร็จสิ้นในแต่ละกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงาน ได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานทุกกิจกรรม ด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยได้ยึดมั่นในจรรยาบรรณคุณธรรม อาชีพของครู โดยตั้งใจและมีความมุ่งมั่นในการให้ความรู้ การศึกษาแก่นักศึกษาทุกคนแบบเท่าเทียมกัน และมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในเชิงประจักษ์ ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ ครูมีทักษะเทคนิคในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ครอบคลุมและเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีทักษะในการกระตุ้นการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และมีเทคนิคการประชาสัมพันธ์ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลบ้านนา สภาพอาคารเป็นเอกเทศ มีความมั่นคง มีความเป็นสัดส่วน ปลอดภัย มีสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย พร้อมให้บริการ ในส่วนของการดำเนินงานการเสริมสร้างพัฒนากศน.ตำบล ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการพัฒนาพื้นที่การใช้สอยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีประชาชนสามารถมาใช้บริการได้สะดวก มีระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ต ให้บริการ พร้อมด้วยการจัดภูมิทัศน์ภายในให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การอ่าน มีการจัดนิทรรศการ และมุมการเรียนรู้ภายในกศน.ตำบล เช่น มุมสสปชต.มุมอาเซียน มุมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการจัดนิทรรศการในวันสำคัญต่างๆ พร้อมทั้งมีการแสดงข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน มีประวัติความเป็นมากศน.ตำบล ภูมิปัญญาท้องถิ่น และจิตอาสาส่งเสริมการอ่าน อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของกศน.ตำบล เป็นต้น ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลบ้านนา มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้กับผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา ซึ่งจากการติดตามผลผู้เรียนในทุกปีที่ผ่านมา จากการสอบถามผู้ปกครอง การติดต่อผ่าน Facebook และ LINE ผลเป็นเชิงประจักษ์เด่น และมีการปฏิบัติที่ดี เช่น ได้รับราชการทหาร และมีการเรียนต่อจนจบปริญญาตรี เป็นผู้นำชุมชน จบการศึกษาระดับปริญญาโท ซึ่งผู้ที่จบเป็นผู้นำชุมชน และประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ในการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2564 ไตรมาสที่ 1 และ 2 จำนวน 8 โครงการ ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรมกลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ และต่อยอดอาชีพเดิม เป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งเป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการ และความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมาย เป็นไปตามสภาพบริบทชุมชน และสังคม รวมถึงนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.โครงการปาท่องโก๋อาหารว่างยามเช้า การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการ EM Bond บำบัดน้ำเสีย โครงการน้ำดื่มกระเจี๊ยบเพื่อสุขภาพ โครงการน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น โครงการช่างเชื่อมโลหะ ชั้นวางของ โครงการการทำเจลล้างมือแอลกอฮอล์ โครงการโยคะเพื่อสุขภาพ ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบ้านนาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อพัฒนาระดับความสามารถในการอ่านของนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านนา ทุกกลุ่มเป้าหมายให้ได้รับการอ่านคล่อง เขียนคล่อง และอ่านเชิงคิดวิเคราะห์พื้นฐาน โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ การปฏิบัติที่ดี Best Practice โรงเรียนผู้สูงอายุ บ้านห้วยใหญ่ หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านนา โดยการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เป็นทีมวิทยากรกระบวนการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ความรู้ต่างๆ เช่น เรื่องโรคไข้เลือดออก การออกกำลังกาย การรำกลองยาว การรำมโนรา โรคข้อเข่าเสื่อม อ่านดีมีรางวัล การทำบายศรี การทำพวงมาลัยผ้าขาวม้า และการทำเหรียญโปรยทาน เป็นต้น แนวทางในการพัฒนารุ่นต่อไปคือ นำความรู้ที่ได้จากการอบรมผู้สูงอายุออนไลน์ หลักสูตรการป้องกันภาวะซึมเศร้า และสมรรถนะทางกาย จิต สมองของผู้สูงอายุในการจัดกิจกรรม มาใช้ในแนวทางการกำหนดหลักสูตรรุ่นต่อไป โดยบูรณาการกับหลักการจัดงบประมาณของอบต.ตำบลบ้านนา กศน.และความต้องการของผู้เรียน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลบ้านนา มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้เรียนรู้ และรู้จักภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนของตนเอง มีแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีการประชุมคณะกรรมการกศน.ตำบล เพื่อวางแผนการจัดกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ มีภาคีเครือข่ายและกลุ่มองค์กรต่างๆ ในระดับพื้นที่ เข้าร่วมในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา มีภาคีเครือข่ายและกลุ่มองค์กรต่างๆ ในระดับพื้นที่ เข้าร่วมในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา กศน.ตำบลบ้านนา มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ช่วยสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ มีภาคีเครือข่ายได้รับรางวัลจากการร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง Good Innovation ครูกศน.ตำบล มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการให้นักศึกษาสมัครอินเทอร์เน็ตประชารัฐทุกคนเพื่อที่นักศึกษาจะได้สืบค้นข้อมูลต่างๆ การสมัครอีเมล เฟซบุ๊ก ไลน์ เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารในกิจกรรมการเรียนการสอน และการสืบค้นหาข้อมูล เนื้อหารายวิชาที่มีความยากทำให้นักศึกษาเข้าใจง่ายขึ้น ซึ่งในช่วงระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ รูปแบบห้องเรียนกศน.ตำบลบ้านนา ผ่านช่องทาง Facebook และมีการติดตามปัญหาในช่องทางของกลุ่มไลน์ กศน.ตำบลมีสื่อ อุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ ที่มีความหลากหลาย เพียงพอกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่มาใช้บริการตำบล ในการประชุม อบรม สัมมนา การใช้สื่อเทคโนโลยีหรือกิจกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ มาใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรม เช่น การรายงานข้อมูลการจัดกิจกรรมในระบบ DMIS การสรุปผลการจัดกิจกรรมผ่านผู้บริหารเป็นรูปเล่ม หรือทั้งการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมต่างๆของกศน.ตำบลผ่านช่องทางของกลุ่ม LINE Facebook และการประชุมหมู่บ้าน เป็นต้น ในรอบที่ผ่านมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการร่วมมือที่ผ่านมา ขอบคุณครับ